สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแก้ปัญหาแชทผีนะคะ ทักมาแล้วไม่ตอบบางทีกดเล่นแชทแบบกดมั่วๆซ้ำๆเราจะมาหยุดปัญหานี้กันนะคะ ด้วยวิธีที่ง่ายมากนะคะ คลิปนี้ไฮสรุปไว้ให้แล้วนะคะ โอเค วิธีกรองแชทผีนะคะ ทักแชทมามั่วนะคะแล้วไม่ได้รับการตอบรับหรือว่าดูโปรไฟล์แล้วไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราแน่นอนนะคะไฮมีวิธีที่ง่ายมากและจะจบปัญหาเรื่องแชทผีหรือแชทบอทนะคะ อย่างแรกนะคะให้คุณเข้ามาที่กล่องข้อความที่เป็นหน้าแชทรวมนะคะ แล้วนะคะให้คุณนะเลือกนะคะที่ศูนย์ข้อมูลลูกค้านะคะกดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้เลย มันจะอยู่แถบด้านขวามือนะหาย้อนแชทให้นิดนึง นี่มันจะอยู่ตรงนี้ จริงๆเนี่ยถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเจอเขาเนี่ยแหละนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้คุณกดที่ดูศูนย์ในข้อมูลลูกค้านะ และคุณจะเข้ามาที่หน้านี้เนาะ และให้คุณเนี่ยกดที่เพิ่มระยะใหม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีให้คุณระบุนะคะว่าคุณเนี่ยจะตั้งอย่างไรนะคะ เช่น เป็นกลุ่มที่จะต้องติดตามต่อกลุ่มที่ปิดการขายได้แล้ว เป็นกลุ่มที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย เป็นลูกค้าที่ใช่ หรือเป็นกลุ่มที่ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย เช่นแชทผีแชทบอทต่างๆนะคะ คุณก็สามารถเข้ามาสร้างได้ วิธีคือกดตรงที่ปุ่มดินสอนะคะ แล้วเราจะคีย์ได้เลย ซึ่งในส่วนของการตั้งชื่อเนี่ย ตั้งแล้วตั้งระยะยาวนะ เพราะพอคุณตั้งแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่กับคุณไปตลอด เพราะว่าเหมือนเป็นถังข้อมูลลูกค้านะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยตั้งเนี่ยให้คิดทุกอย่างในระยะยาวว่าคุณจะใช้ชื่อนี้แล้ว ใช่แล้วแน่นอนนะคะ รวมถึงคุณสามารถที่จะตั้งเป็นชื่อได้เหมือนกัน เช่นชื่อ Product นั้นๆนะคะ สมมุติคุณมีอยู่สามตัว หนึ่ง สอง สาม ตั้งไปเลยว่าคนที่ทักมาเนี่ยเขาสนใจ Product อะไรนะคะหรือคนที่ทักมาเขาไม่ใช่ ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย เป็นแชทผีแชทบอท คุณก็มาใส่ตรงนี้ได้เหมือนกัน โอเคนะ เห็นภาพนะคะ เสร็จแล้วคุณเอากลุ่มเป้าหมายที่คุณแยกมาแต่ละกลุ่มเนี่ย ไปสร้างกลุ่มเป้าหมายเองนะคะ ให้คุณกดปุ่มหัวบนด้านขวานะคะ และเลือกสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง เขาจะมีหน้านี้เข้ามานะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ Hi Marketer เนาะแชทผีอะแสดงตัวอย่างนะคะ มันก็จะขึ้นมานะ แล้วคุณก็กดสร้างได้เลย โอเคไหม เท่านี้จบนะคะ โอเคนะ เข้ามาที่กลุ่มเป้าหมายของเราก่อน เพื่อดูก่อนว่าไอ้ที่เราสร้างไว้มาหรือยังนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่ามันมาแล้ว แชทผีนะคะ เห็นไหมคะ แชทผีที่ไฮสร้างไว้ คือมันคือกลุ่มเป้าหมายที่สร้างเองจากศูนย์ข้อมูลลูกค้า หรือว่าในแชทที่เราไปดึงมา แสดงว่าเราได้กลุ่มนี้และแชทผีนะ ให้เรามาที่แคมเปญนะคะ แล้วก็ดึงกลุ่มเป้าหมายนั้นๆนะคะ มาแบบนี้ สร้างแบบนี้เลยนะคะ สมมุตินะคะมาที่วิธีการ setting กลุ่มเป้าหมายที่เราจะไม่เอานะ ให้เรานะคะเลือกกดปุ่มไม่รวม ไม่รวมนะ และเลือกแชทผี เห็นไหม ทุก target นะคะที่คุณยิง คุณสามารถกรองกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ใช่แชทผีไปแล้วเรียบร้อย หรืออีกแบบหนึ่งที่ไฮลองแล้วก็ work คือไปเอาแชทผีเป็น lookalike บอกมันไปเลยว่ากลุ่มเป้าหมายที่หน้าตาแบบแชทผีแบบเนี้ยไม่ต้องเอานะ ไม่ต้องยิงไปหา อืม โอเคไหมไฮหวังมากๆว่าทุกท่านที่ยิงเพื่อ drive ยอดขายนะคะ จะได้กลุ่มเป้าหมายที่ตรง target แล้วก็สามารถที่จะ drive ยอดขายถึงเป้าตามที่ทุกคนต้องการไม่ว่าจะร้อยล้านหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนาะโอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ